มีมดงานชื่อจิ๋วที่ขยันขันแข็งและทุ่มเทกับงานของตัวเองทุกวัน จิ๋วทำงานหามรุ่งหามค่ำเก็บอาหารเพื่อส่งต่อไปให้รังมด เขามักจะมองเห็นสิ่งรอบตัวเป็นการทำงานเท่านั้น ไม่มีเวลามองหรือสังเกตความงดงามในธรรมชาติ คืนหนึ่ง ขณะที่จิ๋วกำลังเดินทางกลับรัง มันได้เห็นหิ่งห้อยตัวหนึ่งส่องแสงอยู่ที่ข้างทาง จิ๋วรู้สึกสงสัยและถามหิ่งห้อยว่าทำไมเจ้าถึงต้องส่องแสงทั้งที่ไม่มีอะไรต้องทำเลย เจ้าคงเป็นแค่สัตว์ที่เสียเวลามัวแต่เล่นสนุกไม่มีประโยชน์กับใคร หิ่งห้อยตอบว่าการทำงานของข้าอาจจะไม่เหมือนเจ้า แต่แสงที่ข้าส่องออกไปนั้นมีค่าในตัวมันเอง จิ๋วหัวเราะเยาะแสงเล็กๆของเจ้าจะไปช่วยอะไรได้ ข้าเชื่อว่าเจ้าควรทำอะไรที่สำคัญมากกว่านี้ อย่างการหาอาหารเหมือนข้า หิ่งห้อยกล่าวอย่างนุ่มนวล สิ่งที่เจ้ามองว่าไม่มีประโยชน์บางทีมันอาจมีคุณค่าที่เจ้าไม่เคยเห็นก็ได้นะจิ๋ว คืนถัดมาเกิดพายุฝนกระหน่ำป่าใหญ่ ต้นไม้ล้มทับทางเดินที่จิ๋วมักใช้กลับรัง มดตัวเล็กอย่างจิ๋วไม่สามารถมองเห็นทางกลับได้ มันเริ่มหวาดกลัวและหลงทางอยู่ท่ามกลางความมืดมิดจนกระทั่งมันเห็นแสงอ่อนๆของหิ่งห้อยที่ส่องทางอยู่ไกลๆ หิ่งห้อยค่อยๆบินเข้ามาใกล้และนำทางจิ๋วกลับสู่รังของมันอย่างปลอดภัย จิ๋วรู้สึกซาบซึ้งและขอโทษหิ่งห้อยที่เคยดูถูกมัน หิ่งห้อยเพียงยิ้มและพูดว่าทุกคนในโลกนี้มีแสงสว่างของตัวเอง ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักใช้แสงของเราให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และบางครั้งแสงเล็กๆ ก็สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้